พรุ่งนี้แล้วพี่น้องในวันที่สองตุลาสองห้าหกสามเวลาบ่ายๆโมงเนาะพี่น้อง จะมีการแถลงการสรุปคดีน้องชมพู่โดยท่านผบ.ตร.คนใหม่พี่น้องช่วงบ่ายๆเตรียมแถลงการที่สโมสรตำรวจและจะมีการตอบคำถามทั้งหมดที่นักข่าวได้ถามไป เห็นเพิ่นบอกมาว่าจะมีการแจกคลิปเสียงไปพร้อมเด้พี่น้อง และในด้านคดีนั้นมีความคืบหน้าไปแล้วเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้อง ยังเหลือแต่ผลตรวจเส้นผม ที่หล่นอยู่ใกล้กับศพน้องชมพู่เนาะพี่น้องอย่าพลาดเด้อพรุ่งนี้ เห็นบอกว่าเวลาบ่ายๆเนาะพี่น้องบ่ายๆจะมีการแถลงการ พี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งพรุ่งนี้เด้อว่าผลเพิ่นจะออกมาแบบใดเพิ่นจะสรุปไปทางใด เห็นบอกว่าถ้าสรุปบ่ทันได้เพิ่นก็สิพักคดีนี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เห็นบอกมาว่าจั่งซั้น เฮาก็คอยฟังผลแถลงการณ์พรุ่งนี้เด้อพี่น้องอย่าพลาดเด้อจ้า เวลาบ่ายๆโมงเพิ่นก็จะแถลงการณ์พรุ่งนี้เนาะพี่น้อง คอยติดตามเด้อจ้าเวลาบ่ายๆโมงก็บ่ทันแน่ชัดเท่าใดแต่ไปเป็นบ่ายๆโมง